เขาบอกขอบคุณค่ะ ที่เราทำบ้านให้เขาดูนี่ดอกไม้สวยไหมเอ่ย ทานตะวันนะจ๊ะ แล้วก็มีอีก มีอีก not finish yet. I can can I leave it here?
Mm-hmm.
Some food. ว้าว มีอาหารด้วย อาหารแขกร้อนๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ออกมาเดินออกกำลังกายนะคะ เดี๋ยวก็จะเดินกลับบ้านแล้วท่านผู้ชมค่ะนะคะ สวัสดีทุกท่านผู้ติดตามนะคะ คือมีเรื่องจะเล่าให้ฟังอีกแล้วนะคะ มาเจอกันวันนี้เนี่ยนะ ก็นะคะ ใครที่ได้ติดตามก็คงจะทราบกันนะคะ ว่าห้องตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำสีใหม่นะคะเอ่อปรับมุมเตียงใหม่นะคะ จากแต่เดิมเนี่ยที่เท้าหันไปทางประตูนะคะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะคะ ก็คือเรื่องของเรื่องอะนะ เราเปลี่ยนพรมเสร็จสรรพทุกอย่างนะคะ บางท่านที่ถามมาบอกว่าเนี่ย เอออย่างเนี้ยเนี่ยนะคะ เจ้าของเขาอนุญาตได้ด้วยหรือนะคะ ทำได้ด้วยหรอนะ ถ้าเป็นที่ไทยเนี่ยทำไม่ได้ แต่ที่อังกฤษเนี่ยนะคะ คือ ถ้าเกิดว่าเราเช่าเนี่ยนะคะ เราจะต้อง บอกกับเจ้าของบ้านก่อนนะคะ ถ้าเราจะทาสีใหม่หรือว่าทำอะไรใหม่เนี่ยนะคะ ทีเนี้ยนะเชฟทอมนะคะกับแชมเนี่ยก็ได้คุยกับเจ้าของบ้านไปแล้วนะคะ บอกว่าเดี๋ยวเราจะขออนุญาตทาสีใหม่นะคะ คือเจ้าของบ้านน่ะเขาก็ดีใจนะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า ห้องเก่าอะค่ะมันมันก็คือสีอะมันโทรมแล้วมันก็เสื่อมโดยเฉพาะในห้องน้ำเนี่ยนะคะ สีมันลอกออกมาเนื่องจากว่าของที่เขาทำแต่เดิมเนี่ย มันเป็นของคุณภาพต่ำเกรดห่วยนะคะ ก็คืออ่ะขอเล่า นะคะ เกริ่นไปก่อนนะคะ ว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเขาคือใคร เจ้าของบ้านเนี่ยนะคะเขาเป็นผู้หญิงนะคะ เป็น single mom คุณแม่เลี้ยงลูกเดี่ยวนะคะ มีอาชีพเป็นคุณครูค่ะนะคะ ก็สอนหนังสือในย่านนี้นะคะ ลูกสาวก็ น่าจะอายุประมาณ สิบสี่ สิบห้า เนี่ยนะคะ ถ้าจำจำไม่ผิดนะคะ ก็เออ เฮ้ยแอบรู้สึกแปลกมากเลยคือได้ยินเสียงรถไหม แล้วสิ่งที่แปลกอย่างหนึ่งคือ ถ้าแชมทำคลิปออกนอกบ้านอย่างนี้ปกติจะได้ยินเสียงเครื่องบิน แต่ว่าไม่มีเครื่องบินเลยจ้านะจ๊ะเออ ได้อัดคลิปคุยๆกันสบายๆอะเล่ากันต่อค่ะ ก็คือนะคะเขาเป็น single mom แล้วทีนี้เนี่ยนะเขาก็คงซื้อเออบ้านหลังเนี่ยเป็นบ้านที่เขาซื้อก็คือผ่อนนั่นแหละนะคะ แล้วเขาก็เออแบ่งพื้นที่ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยน่าจะเป็นพื้นที่บริเวณโรงรถนะคะ แล้วก็ เป็นห้องเก็บของเนี่ยเป็นยาวไปเลยนะคะ ถึงข้างหลังบ้านเนี่ยเขาก็ให้จ้างนั่นแหละคนมาทำซึ่งมันจะเป็นธุรกิจนะคะในลอนดอน เนื่องจากว่าพื้นที่มันมีมูลค่านะคะเขาก็ ส่วนใหญ่นะถ้าเป็นคนที่เขาต้องการเงินนะคะไม่ใช่คนที่แบบถ้าคนไม่เดือดร้อนเงินเนี่ยเขาจะไม่เอาบ้านเขาเนี่ยมาทำเป็นแบ่งพื้นที่โรงรถเป็นพื้นที่ให้ทำเป็นแฟลตแล้วให้คนเช่านะคะนอกจากว่าคนที่เขาต้องการเงินต้องการมีรายได้เสริมแล้วมาเอาเงินตรงนั้นน่ะมาเป็นเงินที่ใช้ในการช่วยผ่อนนะคะบ้านของเขา ซึ่งมันจะทำให้การผ่อนบ้านเนี่ยผ่อนได้เร็วกว่าปกติทั่วไปนะคะเพราะว่าคุณเจ้าของบ้านเขามีอาชีพเป็นคุณครูนะคะคุณครูก็ไม่แน่ใจว่าเงินเดือนเท่าไหร่นะคะก็น่าจะสักประมาณ สองหมื่น กว่าปอนด์นะคะถึง สามหมื่น ปอนด์ก็ ต่อปีนะคะก็ว่าไปนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือยังไม่ได้รวมการหักค่าภาษีนะคะคุณขานะนั่นแหละนะคะก็คือ เขาก็นะคะให้คนมาทำนะคะแล้วก่อนที่ฉันจะเข้าไปอยู่ก็เคยมีคนเข้าไปอยู่แล้วนะคะแต่ฉันไม่ได้ก็ถามเขาว่า เออบ้านหลังเนี้ยเขาอยู่มานานเมื่อไหร่นะคะแล้วเขาทำ ตรงพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยให้เป็นคนเช่ากี่ปีนะตอนเราเข้าไปเนี่ยก็คือเราเห็นว่าเฮ้ยสีมันก็โทรมนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเชฟทอมก็ทำครัวก่อนนะคะก็คือคุยกับเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านก็ออกค่าวัสดุอุปกรณ์นะคะแต่ว่าเราเป็นคนเอ่อทำทุกอย่างแล้วเราก็ไม่ได้คิดค่าเอ่อจ้างนะคะไม่ได้คิดค่าทำ ทำให้เขาฟรีอะค่ะนะใครๆก็ชอบใช่ปะเพราะอะไรรู้ไหมลอนดอนเนี่ยนะคะคือคุณค่าฝีมือช่างเนี่ยถ้าเป็นช่างที่มีฝีมือฝีมือเลยนะคะก็คือ แพงมากค่ะนะคะไม่ต้องพูดถึงแค่ทาสีนะคะก็ หลายตังค์แล้วนะคะนี่เราทั้งปูพรมทาสีทำครัวนะคะทำห้องน้ำนู่นนี่นั่นทำใหม่หมดเลยค่ะยกเซตเลยนะคะโดยที่เขาออกแค่ค่าอุปกรณ์เท่านั้นนะคะดังนั้นทราบกันเลยนะคะว่าเจ้าของบ้านดีใจมากค่ะแล้วเมื่อคืนเนี่ยนะคะคือเซอร์ไพรส์มากนะ เขาส่งข้อความมานะคะบอกว่า เขามีของขวัญนะคะซึ่งเป็นคำขอบคุณนะคะของเจ้าของบ้านเขาเนี่ยแหละมาวางไว้หน้าห้องฉันนะคะก็คือพอเราเปิดไปปุ๊บนะคะขึ้นขาเซอร์ไพรส์มากเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันค่ะ <laughs> Shall I get it?
Mm-hmm.
<laughs> Just say thank you to her.
Yeah.
Love <laughs> Wow. We'll have to find out here. Champagne. <laughs>
What's her name?
This this is me. I'm champagne. เขา ขอบคุณนะคะที่เราทำบ้านให้เขา Oh wow. <laughs> Oh, look at the, the message. เขาบอกขอบคุณค่ะ ที่เราทำบ้านให้เขาดูนี่ดอกไม้สวยไหมเอ่ย ทานตะวันนะจ๊ะ แล้วก็มีอีก มีอีก no finish yet. I can can I leave it here?
Mm-hmm.
Some food. ว้าว มีอาหารด้วย อาหารแขกร้อนๆเลยค่ะ <laughs> น่ารักไหมล่ะ moment นี้ moment น่ารักน่ารัก
Smell nice.
หอมไหม
Mm.
เป็นอาหารแขกนะชมก็ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไร เป็นถั่วเนาะ chickpea or something เพราะว่าเขาเขาเป็นนี่นะเขาเป็นมัง รู้สึกว่าเขาจะเป็นมัง โอ้มีข้าว shall we have it tonight?
Yeah, we can have it now.
เดี๋ยววันนี้เราจะกินนี่กัน <laughs> เป็นคำขอบคุณของเจ้าของบ้าน and champagne.
It's really?
เดี๋ยวจะกินอาหารค่ำนี้มีละอาหารกิน เป็นคำขอบคุณนะคะจากเจ้าของบ้าน <laughs> แชมเปญเจ้าของบ้านไอ้ <laughs> เดี๋ยวจะมาดื่มแชมเปญกันค่ะ <laughs> อย่างตอนที่พ่อแชมเสียนะคะ เจ้าของบ้าน ตอนที่แชมกลับมาจากไทยนะนะ เจ้าของบ้านเขาก็ เออเอา เขาเรียกว่าอะไรอะ่ะ เออดอกไม้นะคะ แล้วก็มี card เขียนแสดงความเสียใจนะ ตอนที่พ่อแชมเสียนะคะ แล้วทุกๆหน้าเทศกาลเนี่ย อย่างล่าสุดเนี่ยนะ ก็คือเทศกาลเอ่อปีใหม่นะคะ ก็มี ช็อกโกแลตช็อกโกแลตนะคะ มี ของขวัญเล็กๆน้อยๆค่ะ มาวางไว้หน้าประตูบ้านให้เรา อย่างวันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็นั่นแหละ ส่งข้อความมาโทรมานะคะ ขอบคุณ นะคะ ที่เราทาสีบ้านที่เราทำห้องใหม่ให้เขานะคะ มันก็เพิ่มมูลค่าต่อไปถ้าเราย้ายออกนะ คนอื่นมาเช่านะคะ เขาจะได้ไม่ต้องไปจ้างคนมาทำให้มันดูดีไง แล้วเขาก็อาจจะ
Cheers.
คิดราคาเพิ่มไปก็ได้ก็ว่ากันไปค่ะนะคะ แต่เนี่ยแหละเห็นเห็นไหมสีห้องก็สวยไหมล่ะคะ เราย้ายเตียงค่ะ แล้วก็พรมนะคะ <laughs> Nice ไหม
Mm.
แชมเป ญ
Yeah, with some.
ที่สำคัญเนี่ยเราก็คิดว่านะคะเราก็จะอยู่ตรงนี้แหละอยู่ไปจนกว่าเราจะซื้อบ้านของเราเองที่อังกฤษนะคะก็คือจริงๆแล้วอะแชมก็ไม่ได้อยากที่จะอยู่ลอนดอนนะคะหลังจากที่เหตุการณ์อีโควิด สิบเก้า เนี่ยนะแชมก็คิดว่าต่อไปเนี่ย ก็คุยกับเชฟทอมไว้แล้วว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราจะไปซื้อเนี่ยเราอยากที่จะอยู่เออออกไปชานเมืองอะอยากที่จะไปอยู่ต่างจังหวัดหน่อยนะคะเพราะว่าอยู่ในลอนดอนเนี่ยพื้นที่มันมีจำกัดนะแล้วถ้าเราอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยฉันขอให้มีพื้นที่เล็กๆนะคะข้างหลังบ้านนะคะมีเอ่อการ์เด้นนิดหน่อยเนี่ยฉันก็โอ้โหมีความสุขแล้วอยากที่จะปลูกผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะเห็นบางคนบางท่านเนี่ยสะใภ้เอ่อต่างๆเนี่ยนะคะที่เขามีพื้นที่นะคะโดยเฉพาะคนที่เขาอยู่ต่างต่างจังหวัดเนี่ยเคยรู้สึกว่าเราอยากมีพื้นที่ปลูกต้นไม้จังเลยดิฉันจะได้เรียนรู้นะคะการปลูกต้นไม้ทั้งวันเลยจาก YouTube นู่นนี่นั่นก็ว่าไปนะคะแต่ลอนดอนค่ะนะคะตอนนี้ก็ต้องอดทนไปก่อนนะจ๊ะ แล้วคำถามต่อมานะคะที่มี เอฟ ซี บางท่านถามมาว่าเนี่ยทำไมถึงไม่มีลูกทำไมถึงไม่มีน้องตัวน้อยๆนะคะ ก็คือบอกไว้ก่อนให้ไปดูคลิปก่อนๆได้นะคะซึ่งแชมพูดไปแล้วนะคะต่อถ้าเกิดว่าให้แชมมีลูกได้ก็จริงแชมก็ไม่ได้อยากจะมีนะคะต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่อยากมีลูกนะจ๊ะโอเคถ้าคุณรักเด็กถ้าคุณอยากมีลูกถ้าคุณชอบเด็กเล็กๆนั่นก็ว่าไปนะคะแต่แชมคนนึงแชมรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่อยากมีลูกต่อให้เรามีลูกได้นะเราก็ไม่อยากมีลูกเพราะว่าการมีลูกอ่ะมันเหนื่อยนะคะลองถามคนที่เขาเป็นแม่หลายๆคนสินะคะโอ้ มันเหนื่อยนะคะกว่าลูกจะโตกว่าจะอะไรเนี่ยฉันรู้สึกว่าตัวฉันเองเนี่ยฉันอยากที่จะ มีความสุขนะคะใช้เงินที่ตัวเองหาได้นะคะให้ความสุขกับตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณคนเราต้องเคารพนะคะการตัดสินใจของแต่ละคนคุณจะมาเหมารวมหมดทุกคนไม่ได้ว่าทุกคนแม่งต้องมีลูกเหมือนกันหมดโนค่ะนะคะมีหลายคนที่เขามีความสุขกับการมีลูกกับการมีเด็กนะคะ อยู่ในบ้านนั่นก็คือโอเคไปแล้วถามว่าเนี่ยต่อไปเนี่ยแก่ไปจะไม่เหงาหรือไม่เหงาค่ะนะคะเพราะว่าแชมมีเพื่อนหลายคนนะคะผู้ใหญ่อย่างคนที่เขาคอย support แชมสมัยเรียนเนี่ยที่เขาคอยให้ส่งเสียแชมนะคะให้เงินแชมสองสามีภรรยาเนี่ยเขาก็ไม่มีลูกนะคะแต่เขามีเงินเยอะแยะมากมายเลยเขาสามารถที่จะไปนู่นไปนี่นะคะเอ่อทำนู่นทำนี่ได้ตามแต่ที่เขาต้องการนะคะแล้วเขาสามารถช่วยเหลือสังคมได้นะคะโดยที่เขาไม่ต้อง คือไม่ต้องมีภาระอะนะเออเขาจะทำอะไรก็ได้คือมันมีความเป็นอิสระนะคะอย่างที่พูดกันไปว่ามันคือการตัดสินใจนะคะแล้วมันก็คือเออทัศนคตินะคะ ในการใช้ชีวิตของแต่ละคนเพราะว่าคนเราเนี่ยมีความคิดไม่เหมือนกันนะคะมีทัศนคติมีการดำรงชีวิตที่ไม่เหมือนกันจะมาบอกว่าเออผู้ชายทุกคนต้องการมีลูกเหมือนกันหมด no ค่ะนะคะนั่นมันคือความคิดของคน โบราณนะคะ ซึ่งการมีลูกเยอะๆเนี่ยก็คือเพื่อที่จะให้มาช่วยกันทำมาหากิน แต่ปัจจุบันเนี่ยโลกเรามันเปลี่ยนไปสังคมเรามันเปลี่ยนไป เราสามารถที่จะช่วยเหลือสังคมได้อะไรอีกหลายๆอย่าง ต่อให้เราไม่มีลูกก็ตามเถอะนะคะ คนเราเนี่ยถ้ารักกันจริงๆเนี่ยคือคุณแซมมีเพื่อนคนอังกฤษเยอะมากค่ะนะคะ แล้วแก่แก่ๆที่แบบว่ามีเงินเป็นเศรษฐีเลยนะนะเขาก็มีความสุขค่ะ แล้วเขาก็รักกันดี happy นะคะ ทุกอย่าง นะ เพราะว่า คือคุณที่เล่าให้ฟังกันไปเนี่ยนะ คือสุดท้ายแล้วชีวิตคู่อ่ะมันคือความเข้าใจกันของคนสองคนนะคะ มันไม่ใช่ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะต้องมีลูก เพราะว่าบทสุดท้ายแล้วอ่ะ เห็นไหมชีวิตคู่ของหลายๆคนเนี่ยมีลูกด้วยกัน ชายหญิงมีลูกด้วยกัน สุดท้ายแล้ว คืออยู่กันไม่ได้นะคะ ต้องเลิกกัน แล้วปัญหาตามมาคือเด็กอะค่ะ ถ้าเกิดว่าพ่อแม่บางคนเนี่ยโอ้โหตีกันทะเลาะกันให้ลูกเห็นนะคะ ทำพฤติกรรมแบบว่า รุนแรงให้ลูกเห็นมันก็ไม่ไหวนะคะ แชม มีความสุขของแชมแบบนี้ดีนะคะ เอาเป็นว่าเคารพการตัดสินใจของแชมด้วยนะคะ นั่นแหละนะ แชมกับเชฟทอมแล้วคุยกันแล้วนะคะ คือชีวิตคู่ของแต่ละคนเนี่ยคือคือมันแล้วแต่ละคนนะคะ pattern ไม่เหมือนกัน คุณจะต้องคุยกันเองนะเชฟยังคำถามต่อมาเนี่ยนะคะ บางท่านที่ถามมาว่าเนี่ยเชฟทอมเอ่อนะคะ แล้วเขารับแชมได้ไหมอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยคือคุณ ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนนะคะ เพราะถ้าแชมนั่งตอบเนี่ยคือมันตอบไม่ไหวอะแล้วมันคือมันคือการ repeat repeat สำหรับคนที่ไม่ชอบ research สำหรับคนที่ไม่ย้อนกลับไปดูคลิปแล้วอยากรู้แล้วก็พิมพ์ถามอะนะคะ คุณต้องย้อนกลับไปดูคลิปก่อน คือเรารู้จักกันมา นานแล้วนะคะ ก็คือรู้จักกันมาตั้งแต่อีเชฟยังเป็นเด็กนะคะ อีเชฟทอมยังอายุไม่ถึง เท่าไหร่เองเนี่ยนะคะ จนแชมมาเลิกกับแฟนเก่าจนที่กลายมาว่าเราเป็นแฟนกันผ่านอะไรหลายๆอย่างมาด้วยกันนะคะ เออนางก็นะคะ อย่างที่เห็นก็ย้อนกลับไปดูได้ คือบทพิสูจน์ของชีวิตมันมีอะไรหลายๆอย่างนะคะ ปัญหาชีวิตที่ทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้ดีกับแชมจริงๆนะคะ แล้วคือตัวแชมเองนะ แชมไม่ได้อยู่เมืองไทยนะคะแชมอยู่ที่นี่มานานแล้วคือคุณ ถ้าเราอยู่ที่เนี่ยมานานนะคะ คือพูดจริงๆก็คือเราก็มีสิทธิ์เลือกฝอนั่นแหละนะคะ เนาะเชื่อสินะคะ ลองถามเมียฝรั่งหลายๆคนสิ บางคนที่แต่งงานแล้วก็เลิกกับสามี แล้วก็ทีนี้ก็ได้สามีใหม่ ซึ่งดีกว่าสามีเก่า นั่นคือคุณอยู่ที่นี่แล้ว คุณไม่ต้องขอพาสปอร์ต คุณไม่ต้องขอวีซ่าอะไรแล้ว อย่างแชมแชมไม่ต้องขอวีซ่าอะไรนะคะ ดังนั้นในเวลาแชมเลิกกับสาเก่าแชมแชมคบกับใครก็ได้ แล้วแชมไม่จำเป็นที่จะต้องจดทะเบียนกับใครก็ได้นะคะ เพราะว่าแชมถือสัญชาติอังกฤษแล้วนะคะ แชมอยู่ที่นี่มานานแล้วนั่นแหละนะคะ คือเหตุผลของแชม โอเคเนาะวันนี้ ออกมาเดินนะคะ ก็ลมแรงอากาศก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอาเป็นว่าทราบ แล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็โชคดีแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ จุ๊บจุ๊บ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดีนะคะ แล้วก็ร่างกายแข็งแรงปลอดจากปราศจากโควิดนะคะ